อันนี้คือตุ๊กตา บรูซลีนะครับ มีกล่องแล้วก็ของครบสูง สิบสอง นิ้ว มีทั้งชุดผ้า เสนอราคามาเลยกี่บาท ค่าส่ง แปดสิบ อ่า โอเค ดูกันวิดีโอก่อนละกันแล้วค่อยมาดูภาพอ่า โอเคครับ กดหยุดดูภาพเองได้เลย แคปภาพได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะให้ดูภาพแรก อันนี้วิดีโออยู่อันที่สอง ภาพแรกด้านซ้ายนี่ครับ ตัวสูงขนาดนี้เลย บรูซลีนะครับ กดหยุดดูภาพเอง แคปภาพได้เลยนะครับ แหม หมดแล้วนะ เลื่อนไม่ได้ละ ทีนี้เราก็จะเลื่อนไปอีก อยากดูนานกดหยุดดูเองนะ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนต่อ กดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลย กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลย เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ แคปภาพนะครับ ปริ้นร้านถ่ายรูปนั่งดูรูปสวยๆได้ ขยายดูเองได้นะ มีหน้าหลายแบบแน่ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพได้เลยนะครับ โอเค ครบแล้วนะ มีเลขเจ็ดเจ็ดด้วยเนาะ อ่า โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ